สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับสุนัขพันธุ์นี้ก็เป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้ถ่ายทำไปแล้วก่อนหน้าที่รับน้องมาใหม่ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เปิดศักราชกับเราก็คือรับมาจาก ฟาร์ม ก็พามาตรวจสุขภาพตามหลักเกณฑ์ของการนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้าบ้านเลย ครั้งแรกก็จะเป็นการตรวจสุขภาพตรวจเรื่องของระบบขับถ่ายของคุณหมอก็จะตรวจ อุจจาระเหลว และก็มีเรื่องของการวัดไข้ครั้งแรกๆ ก็ได้รับวัคซีนมาจากที่ฟาร์มน่าจะเป็นหนึ่งเข็มสำหรับวัคซีนวัคซีนเริ่มต้น แล้วก็จะมาต่อวันนี้เรื่องของวัคซีนที่อันยองเป็นเข็มที่สองตามโปรแกรมของสุนัขเด็ก ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องเช็คเรื่องของไข้สำหรับเรื่องของ ตัวสัตว์เลี้ยงถ้าหากสบายดี ก็จะช่วยให้เรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน ที่คุณหมอให้วัคซีนเข้าไป นำไป สร้างภูมิที่แข็งแรงแล้วก็ได้ภูมิขึ้นสูงๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปของการฉีดวัคซีน ซึ่งสำหรับอันยองตัวนี้ก็ มาครั้งที่สองแล้วก็วันนี้มาอาบน้ำด้วยอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเพื่อที่จะทำให้ร่างกายสะอาดพร้อมที่จะแบบสร้างภูมิคุ้มกันกันสำหรับตัวนี้ก็มีปัญหาเรื่องของ อาเจียนเป็นนิด ถ่ายเหลว มีบ้าง บางครั้งคุณหมอก็ทำการตรวจและก็ทำการปรับอาหารให้ในระหว่างช่วงที่เขามี ระบบลำไส้ปั่นป่วนตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วล่ะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูยังไม่เข้าที่เข้าทางหรือยังไม่รู้จักอุปนิสัยกัน ซึ่งสำหรับสัตว์ตัวเล็กๆก็จะเป็นเหมือนกับต้องหมั่นสังเกตอาการบางทีก็จะสามวันดีสี่วันไข้ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าท่านไหนที่มีความเข้าใจในสุนัขเด็กและมีประสบการณ์ในการเลี้ยงสัตว์ก็จะทำให้การรับมือในการเลี้ยงเด็กไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับวันนี้เรื่องของสุขภาพและการตรวจ บีเกิลของคุณหมอปาล์มเดี๋ยวเรามาดูมุมมองของคุณหมอก่อนที่จะทำวัคซีนกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับสุขภาพของน้องบีเกิลวันนี้พร้อมทำวัคซีนหรือเปล่าคะ
ก็พร้อมค่ะ เท่าที่ตรวจก็ร่าเริงแข็งแรงดีนะคะ มีแค่เรื่องของการติดเชื้อในลำไส้เล็กน้อยค่ะ จากการทานอาหารที่หลากหลาย หรือว่าอาจจะน้องชอบไปเลียพื้นทำให้เกิดการติดเชื้อในลำไส้นะคะ ซึ่งปัญหานี้ก็พบบ่อยในสุนัขเด็กค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าลูกสัตว์ต่างๆ มักจะมีปัญหาท้องเสียและอาจจะแย่ลงได้ในไม่กี่วันนะคะ เพราะว่าจากการขาดน้ำซึมซึมเบื่ออาหารไม่กินข้าวค่ะ ควรจะรีบพามาพบสัตวแพทย์ใกล้บ้านนะคะ เพื่อให้ยาปฏิชีวนะรวมทั้งตรวจร่างกายให้น้ำเกลือเพื่อทดแทน สิ่งที่เขาติดเชื้ออยู่ในร่างกายรวมทั้งอาการขาดน้ำต่างๆค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็หลังจากที่คุณหมอได้เก็บอุจจาระไปตรวจจากการที่เราวัดอุณหภูมิก็ ทำครั้งเดียวก็ได้สองอย่างเลยก็คือได้ทั้งเก็บเรื่องของอุจจาระในลำไส้ไปส่องดู ในกล้องกำลังขยายกล้องจุลทรรศน์นั่นเองก็จะเห็นพวกสิ่งแปลกปลอมในอุจจาระก็จะเป็นพวกพยาธิบางชนิดหรือว่าพวก โรคติดเชื้อบางชนิดซึ่งหมอก็เป็นการส่องแลบในคลินิกหรือว่าในโรงพยาบาล ซึ่งหมอก็ได้ตรวจให้เสร็จก็ได้ประมวลผลสิ่งที่จะแก้ไขสำหรับ ความสิ่งแปลกปลอมหรือว่าพวกพยาธิในอุจจาระก็ได้ให้ยาปรับลำไส้ปรับสมดุลลำไส้แล้วก็เพิ่มจำนวนของแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียที่ดีเพื่อช่วยในการย่อยสำหรับเด็กๆซึ่งในกรณีสัตว์ที่ยังเป็นเด็กอยู่อาจจะ เรื่องของการกินอาหารบางอย่างก็จะเป็นสิ่งที่เขาทานเข้าไปแล้ว พวกลำไส้ไม่ยอมรับลำไส้ก็อาจจะแปรปรวนได้ทำให้ เกิดการขับสิ่งที่ผิดปกติหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เขา ไม่สามารถย่อยได้ออกมาเป็น ในรูปของการถ่ายเหลวบ่อยครั้งเพื่อที่จะขับตัวนั้นออกมาแล้วก็อีกอย่างก็คือในเรื่องของการอาเจียนเพื่อจะเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาได้เช่นกัน การ อาเจียนสำหรับสุนัขเด็กก็จะแบ่งออกได้เป็นสองแบบก็คือถ้าสมมุติว่าอาเจียนบ่อยที มากๆมากกว่าสี่ครั้งต่อวันตรงนี้อาจจะแบบเป็นเรื่องของการ ต้องพึงระวังเพราะว่าสัตว์ก็คุณหมอบอกว่าจะสูญเสียน้ำได้ตรงนี้ก็อาจจะงดอาหารไปก่อนในเรื่องของการอาเจียนถ้าเรื่องของการถ่ายเหลวก็อาจจะ ให้กินอาหารที่เป็นมิตรหรือว่าปรับสมดุลลำไส้ซึ่งวันนี้คุณหมอก็ได้มีการจ่ายให้ไปแล้วก็ ให้สัตว์กินเพื่อที่จะ ให้เขาอุจจาระดีก็สัตว์ตัวนี้ก็อยู่กับเรา ประมาณหนึ่งวันเพราะว่าเจ้าของก็คือเหมือนกับเอามาฝากอาบน้ำฉีดวัคซีนแล้วก็ ให้ยาแก้ไขปัญหาเรื่องของท้องเสียอาเจียนไปด้วยซึ่งอาหารตัวนี้ก็เป็นอาหารที่คุณหมอได้ให้ไป เป็นอาหารเกี่ยวกับการสูตรลำไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสำหรับสัตว์เล็กๆก็ อาจจะ สามารถที่จะกินบ่อยแต่ว่ากินทีละน้อยๆก็คือสำหรับท่านใดที่เลี้ยงสัตว์เด็ก เล็กก็อาจจะให้แบบทุกหกชั่วโมง หรือว่าทุกสี่ชั่วโมงให้ปริมาณน้อยๆเพื่อ ลดเรื่องของการอาเจียนแล้วก็การบางทีสัตว์ ก็อาจจะมีการภาวะสำรอกอาหารออกไปเพราะว่าลำไส้อาจจะยังทำงานไม่ได้สมบูรณ์เพราะว่ายังเด็กอยู่ซึ่งเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีการถ่ายเหลวได้ซึ่งในเรื่องของอาเจียนถ่ายเหลวในสุนัขเด็กคุณหมอมีการแนะนำการสังเกต ว่าขนาดไหนถึงเป็นขนาดที่ต้องแบบพามาหาหมอหรือว่าต้องแบบซีเรียสสีของการอาเจียนลักษณะของอึอย่างเงี้ย
ก็ลักษณะอึที่มันเป็นน้ำเหลวมากๆวันละหลายครั้งนะคะ มีความถี่เช่นอาจจะ สามถึงสี่ รอบต่อวัน รวมทั้งเริ่มมีการอาเจียนนะคะ ไม่ว่าจะอาเจียนแบบไหนทำให้เขาไม่อยากอาหารหรือว่า หยุดทานอาหารนอนซึม อันนี้ก็จะเป็นอาการที่น่าเป็นห่วง อาจจะขาดน้ำ น้ำตาลในเลือดต่ำได้จากการที่ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอาหาร ไม่ได้กินน้ำนะคะ ก็ลูกสัตว์จะเสียชีวิตได้ง่ายจากภาวะเหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า เจ้าของพบว่าน้องหมาหรือน้องแมวที่บ้านมีอาการเสียน้ำมากๆแบบนี้นะคะ ทั้งอาเจียนหรือไม่ก็ท้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่าง แล้วมีอาการนอนซึมไม่กินอาหารแนะนำว่าควรรีบพามาพบแพทย์นะคะ ไม่งั้นหากปล่อยไว้หลายวัน สามวัน สี่วันน้องอาจจะอาการแย่ลงทรุดหนัก จากที่ใช้ค่ารักษาในการรักษาเนี่ยน้อยอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นเพื่อกู้ชีพหรือว่ายื้อชีวิตเขาขึ้นมาค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็คุณหมอก็ให้อาหารสำหรับปรับสมดุลในลำไส้เพื่อลดภาวะการท้องเสีย และก็เฝ้าสังเกตอาการ ลักษณะของการ อุจจาระเขาก็เป็นก้อนดีขึ้น คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ